เปิดเบื้องหลังสังหารสจ.โต้งกลางบ้านโกทรสะเทือนบ้านใหญ่ปราจีนบุรี เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เรื่องราวสะเทือนตระกูลวิลาวัน บ้านใหญ่จังหวัดปราจีนบุรี นายชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์หรือสจ.โต้ง ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตเป็นสิบนัด กลางบ้านนางกนกวรรณวิลาวัน อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ ลูกสาวของนายสุนทรวิลาวัน นายกอบจ.ปราจีนบุรีสจ.โต้งถือว่าเป็นลูกบุญธรรมของนายสุนทร หรือคนในพื้นที่รู้จักในนามโกทร สภาพศพสจ.โต้งนอนจมกองเลือดบริเวณเชิงบันได ท่ามกลางปลอกกระสุนปืนเป็นสิบนัด นี่คือการก่อเหตุฆาตกรรมที่ท้าทายกฎหมายที่สุดคดีหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรี หลายคนพุ่งเป้าไปที่ปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองหลังจากเกิดเหตุตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าไปยังบ้านที่เกิดเหตุ คุมตัวผู้ต้องหาเป็นชายฉกรรจ์หกคน ซึ่งเป็นลูกน้องของโกทร เจ้าหน้าที่คุมตัวทั้งลูกพี่ลูกน้องมาสอบปากคำที่โรงพัก เพื่อสอบสวนหาข้อเท็จจริงของการสังหารโหดในครั้งนี้
ว่าน่าจะมีปัญหากันเรื่องการการการเลือกตั้งนะฮะ
ครับผมว่าอย่าเพิ่งลงรายละเอียดเลยนะฮะอยู่ระหว่างสอบปากคำผมว่ารายละเอียดก็คงอยู่ในสำนวนก็เป็นความขัดแย้งอาจจะเรื่องทางการเมืองท้องถิ่นหรือว่าเรื่องอะไรเดี๋ยวอยู่ระหว่างสอบปากคำครับ
เอ่ออาวุธที่ก่อเหตุเนี่ยเราได้มาจำนวนเท่าไหร่
ตอนนี้เรามีหลายกระบอกนะครับกำลังเอา ไม่อีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าได้กี่กระบอกนะครับ
เป็นอาวุธสงคราม
ไม่ใช่ครับก็อาวุธอาวุธที่ใช้ทั่วไปแต่ว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมวัตถุพยานทั้งหมด
ไม่ใช่
ไปตรวจสอบ
พยานเล่าก่อนเกิดเหตุยิงกันว่า สจ.โต้งนัดคนที่เกี่ยวข้องประชุมกันที่ชั้นสองของบ้านที่เกิดเหตุ เรื่องการเตรียมลงสมัครสมาชิกสภาอบจ.ปราจีนบุรี มีการเจรจาเรื่องการจัดสรรผู้ลงสมัคร คาดว่าการจัดสรรนั้นไม่ลงตัว ตกลงกันไม่ได้ เลยทำให้เกิดเหตุทะเลาะถึงขั้นยิงกันเกิดขึ้นแต่คนใกล้ชิดบอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับโกทร โกทรเล่าว่าสาเหตุที่ยิงสจ.โต้งไม่ใช่มาจากความขัดแย้งทางการเมือง แต่เป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างสจ.โต้งกับลูกน้องคนหนึ่งของโกทร เพราะสจ.โต้งเคยตบหัวลูกน้องของโกทร ลูกน้องคนนั้นเลยแค้นสจ.โต้ง ระหว่างที่สจ.โต้งกำลังเดินทางกลับ ขณะที่ลงบันไดได้เผชิญหน้ากับลูกน้องของโกทรที่เคยมีปัญหากัน และสจ.โต้งได้เข้าไปตบหัวลูกน้องคนนั้นอีกครั้ง เลยกลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย ลูกน้องคนนั้นชักปืนกระหน่ำยิงสจ.โต้งจนถึงชีวิต แต่นี่เป็นเพียงคำกล่าวอ้างจากคนใกล้ชิดของโกทรเท่านั้น
คลิปเสียงสจ.โต้งคุยกับโกอย่างดุเดือด ก่อนโดนรัวยิงสุดโหด เราไปฟังกันเลยค่ะ
โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
แล้วเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ อ่าเพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่ง ผมไปเอาเงินอบจตรงไหน
บอกว่าติดลบผมก็บอกว่าติดลบติดลบ เอาเงินสจไปกี่สิบล้านผมจะสิบล้าน
ชีวิตผมอาจจะบอกให้โกนะเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้านเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมให้พ่อ ผมพูดหรือเปล่า ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
กูก็ไม่กูก็ไม่อยากได้เป็นอยู่แล้ว
อ้าว ผมทำอะไรมาให้โกมั่ง ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิตผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่งและครั้งนี้พอ ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรไปบอกผู้นายกทุกคน
โอ้ยเนี่ยเขาโมโห
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
ผมก็สิบล้าน
อ่า เอาที่แข่งได้เลยทุกคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อ ผมผมรู้ว่าถ้าผมแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอก
คุยกันก็แบบว่าพี่น้องที่มีความห่วงใย นะท่านก็สบายใจ
แกยังตกใจหรือว่ากังวลใจไหมครับ
ไม่ไม่กังวลใจ
ไม่กังวลใจใช่ไหม
ขอให้กฎหมายเป็น ให้มีคุณธรรมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
แม่ครับแม่ยังเชื่อไหมว่ามันเป็นการแบบตบหัวลูกน้องกันเฉยๆไม่ได้เป็นการทะเลาะกันในเรื่อง
ไอ้เรื่องทะเลาะไม่มีอ่ะเพราะเขาเหมือนกับลูกกับพ่อกัน
ครับแม่
เพราะว่า เขาเรียกเขารักเหมือนเป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อแต่ไม่ได้เป็นเป็นเป็นบุตรบุญธรรมใช่ไหมเป็นแค่
โอ้อันนี้
การเผย
อันนี้ไม่ทราบ ต้องกราบขออภัย
นอนอยู่บ้าน
มีความกังวลเรื่องคดีไหมครับ
ไม่มีกังวลไม่กังวล
อืม เรื่องเรื่องสุขภาพของพี่ชายครับกังวลไหม
ไม่กังวล
เห็นเห็นว่าเขาเพิ่งเพิ่งรักษาการป่วยมา
ไม่ไม่เห็นก็เป็นไร
เราทราบถึงปมการก่อเหตุในครั้งนี้ไหมครับคุณแม่
ไม่รู้ไม่รู้
รู้รู้มาก่อนไหม รู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่อยู่ในบ้านทุกราย ทุกข้อหานะครับไม่ว่าเรื่องอาวุธปืน แล้วก็พิจารณาในเรื่องของการ ซ่องสุมมั่วสุมอ้างยี่อะไรหรือไม่อย่างไร ส่วนเรื่องของการ ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็ให้ดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดในบ้าน
ตอนนี้การสอบสวนไปถึงไหนแล้วครับท่าน
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนครับในเบื้องต้นเพราะต้องรวบรวมหลักฐานให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบคราบเขม่าวดินปืนที่มือที่อาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนทั้งหมด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ